สรุปข่าวลือการเปิดสอบ ห้า สายงานหลักๆ ตั้งแต่ปี หกแปด จนไปถึงปี หกเก้า เลยว่าตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปิดสอบอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ในคลิปนี้ครับ ตอนนี้เนอะน้องหลายคนเนี่ยน่าจะมีการเตรียมตัวตั้งแต่ปี หกแปด ไป หกเก้า แล้วก็มีข่าวลือสเปะสปะเยอะแยะมากมาย คราวนี้เนี่ยพี่บัสได้ทำการรวบรวมแล้วก็กองข่าวที่มีโอกาสจะเปิดสูงมากๆ ในการอนุมัติอัตราต่างๆ คราวนี้ตั้งแต่เอาสายงานที่ หนึ่ง ก่อนเลยปี หกแปด รอบนี้ก็คือสายพิสูจน์หลักฐานปี หกแปด นั่นเองนะครับหนึ่งร้อย อัตรารอบนี้ก็รวมชายกับหญิงเลย ซึ่งเราเนี่ยกำลังจะสอบกันเนอะในเดือนสิงหาคม ดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อใครมาเห็นคลิปนี้แล้วยังไม่ได้สมัครอยู่ก็แสดงว่าเราไม่ทันแล้วโอเคไหมครับแต่ถ้าใครเคยสมัครไว้หรือว่ากำลังจะเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยตอนนี้คือจังหวะของเราเลยสายพิสูจน์หลักฐาน อันนี้เบอร์ที่หนึ่งครับถัดมาที่สองครับน้องเอาใจสำหรับน้องปราบปรามนิดนึงที่เราเนี่ยเพิ่งมีการสอบไปเขาเรียกว่านสตสิบหกถูกต้องไหมสำหรับปราบปรามชาย ตอนนี้เนี่ยนะครับมีน้องหลายคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าปราบปรามเนี่ยมันจะเปิดเป็นวงรอบ ดังนั้นการเปิดเป็นวงรอบรอบนี้ปราบปรามนสตสิบเจ็ดข่าวที่ออกมาก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน อัตราเลยมากกว่าปีนี้อีกด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อน้องคนไหนที่อกหักมาจากการสอบก่อนหน้านั้น หรือเพิ่งจบมาใหม่เลยสดๆร้อนๆเลยอยากจะทำความฝันให้เป็นจริงเนี่ยรอบนี้สำหรับปราบปรามชายน่าสนใจเหมือนกันด้วยปกติแล้วปราบปรามชายเนี่ยเกณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะคุณสมบัติวิชาที่จะให้สอบเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีการปรับเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยน้องสามารถใช้ท่าแบบเดิมหรือฝึกแนวข้อสอบแบบเดิมได้เลยโอเคไหมครับถัดมาที่สามครับน้องสายที่ทุกคนรอคอยครับน้องคือสายอำนวยการครับโอ้โหตบมือเลยเนาะสายอำนวยการเนี่ยนะครับกติกาง่ายๆก็คือเขามีการอนุมัติอัตรามาที่เรียบร้อยแล้วก็คือหกร้อยอัตราน้องหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่คราวนี้น้องบอกพี่บัสแล้ววงรอบมันจะประมาณไหนด้วยปกติแล้วเนี่ยการสอบเนี่ยแม่งานจะเป็นพี่กองการสอบเนอะเวลาที่เขาเปิดสอบเนี่ยเขาจะไล่ทีละสายงานครับน้องดังนั้นถ้าเปิดเรียงลำดับจริงๆแล้วเนี่ยอำนวยการน่าจะมาประมาณปลายปีไม่ก็ต้นปีเพราะต้องจบพิสูจน์หลักฐานมีคิวต่ออาจจะมาก่อนปราบปรามมาทีหลังอาจจะค่อมๆกันประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยพี่บัสก็จะแนะนำน้องว่าให้น้องเนี่ยนะครับเตรียมตัวเลยสำหรับสายอำนวยการโดยเฉพาะการวางแผนคะแนนเนี่ยน้องควรจะต้องได้หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกขึ้นไปเพราะอัตราการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นน้องกลุ่มผู้หญิงคนไหนที่อาจจะพลาดพิสูจน์หลักฐานหรืออยากจะข้ามช็อตไปอำนวยการเตรียมตัวล่วงหน้าได้เลยครับถัดมาที่สี่ครับน้องเขาเรียกว่าเป็นสายงานที่น้องหลายคนหลงลืมแต่บอกเลยว่าแค่ตั้งใจยังไงก็สอบติดทันทีครับน้องคือในขาของสายตชดครับน้องในคุณสมบัติของคนที่เคยผ่านทหารเกณฑ์มาก่อนรอบนี้เนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่าเริ่มเปิดเป็นวงรอบชัดเจนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วยันมาถึงปีนี้โดยคาดว่าจะมีการเปิดรับรอบนี้เนี่ยสูงถึงห้าร้อยห้าสิบอัตราเลยครับน้องดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อน้องคนไหนบอกว่าพี่บัสครับผมเนี่ยมีคุณสมบัติในการเกณฑ์ทหารมาก่อนก็น้องก็จัดเต็มได้เลยส่วนใหญ่แนวข้อสอบลักษณะคล้ายกับปราบปรามชายมากๆใช้ท่าแบบเดียวกันฝึกแบบเดียวกันได้เลยโอเคไหมครับและอันสุดท้ายครับน้องสายงานที่ห้าที่ตอนนี้โอ้โหข่าวเนี่ยเยอะมากๆคือกองร้อยน้ำหวานรุ่นถัดไปครับน้องน้องบอกพี่บัสค่ะเออหนูเนี่ยยังสอบไม่ทันเสร็จเลยมีข่าวมาอีกแล้วมีแล้วครับน้องเนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานที่มีการขาดแคลนอัตราเนอะดังนั้นเนี่ยตอนนี้มีข่าวมาแล้วก็คือจะรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยอัตราอาจจะมาในช่วงของปลายปีนี้ยังไงรอดูกำหนดการอีกรอบหนึ่งโอเคไหมครับและนี่คือห้าสายงานนะครับที่เขาเรียกว่าชัดเจนมากๆของปีหกแปดค่อมจะไปถึงปีหกเก้าเลยดังนั้นน้องคนไหนติดคำถามสนใจสายงานไหนเป็นพิเศษอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากปรึกษาอะไรพี่บัสเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกพี่บัสได้เลยเดี๋ยวจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์ยังไงขอให้น้องทุกคนสอบติดตำรวจครับแล้วกดติดตามไว้แล้วคอมเมนต์บอกพี่บัสนะครับ